เอากันละครับสวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้พบกับ Eak Non Len อีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้พบกับเทนเซสลัมนะครับผมนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ คิดอะไรไม่ออกครับผมมาสุ่มกันอีกแล้วนะ <laughs> นะครับ กับ นะครับผม ตู้ของ Milim มืดนั่นเองนะครับ
とっておきを見せてやる。
อือหือ
これが竜の怒りだ。消し飛べドラゴンノバ。ちゃんと目に焼き付けたか？
โอเคผมกับ Manifestation of the Dragon นะครับผมกับ Milim นาวานั่นเองผมเป็น Milim มืดนะครับผมตอนนี้ นะครับก็ ถามว่าได้ไหมก็มันต้องลองครับผม <laughs> ต้องลองดูนะจริงๆนะก็ ตอนนี้มีอยู่สิบตัวครับผมกับอีก สองพันแปดร้อย เพชรนะฮะตอนที่สุ่มเวดอลล่าเนี่ยก็คือเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะนะเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย นะครับ มันจะไม่มีเอ่อการสุ่มเนี่ยตั๋วสิบใบทีเดียวเลยนะฮะก็ทำให้ลำบากนะครับในการสุ่มทีละตั๋วนั่นเองนะครับ แต่เราก็มาดูว่าเราจะได้ไหมนะฮะใน part นี้ครับผมโอเคผมตั๋วที่ตัวแรกครับผม ถ้าได้ตั๋วแบบ ได้สุ่มจะได้ตั๋วนะคือแบบผมประหยัดเพชรได้มากเลยนะ
平和だね。
คีวาดาเน่
告、高密度のエネルギーを検出しました。
โอกาสได้ยากนะครับผมในการสุ่มตั๋วทีละตั๋วเนี่ย
急がないとヤバそうだ。
โอเคผมสุ่มไป โอ้โหน้อยน้องอลิสครับผมโอเคผมก็มา ตั๋วตัวที่สองครับผม ฮีบาดาเน่
平和だね。
ผมบอกเลยว่าสุ่มทีตั๋วเนี่ยได้ยากมากจริงๆยกเว้นคุณจะดวงดีมากๆนะฮะ
告、高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。
โอเค ก็ โอ้ พวกเด็กนี้แล้วเหรอ <laughs> เราจะได้เด็กนี้มากเยอะนะฮะตอนนี้ ฮีวาดาเน่
平和だね。
告、高密度のエネルギーを検出しました。
ยากครับ สุ่มนี้ยากมากคือได้ทุยตั๋วเลยคือยากมากเลย โอเคบริมารู้ว่าผม เอส อาร์ นะครับ อ่ะ ผมไม่ค่อยลุ้นตั๋วเท่าไหร่อ่ะคือ มันไม่ค่อยได้จริงๆยกเว้นภาพมันจะเป็นตอนเย็นฮะหรือก็แบบ
平和だね。
Milim กำลังสู้กับริมูรุอยู่นั่นเอง
高密度のエネルギーを検出しました。
急が
โอเค โอ้โหอลิสลอนโดเข้ามานะฮะ มาอย่างเยอะเลยนะฮะ ฮีวาดาเน่
平和だね。
<laughs>
うんうんうん。
มา
告、高密度のエネルギーを検出しました。
บอกเลยว่าได้ยากจริงๆฮะสุ่มทีทีละทีละใบอ่ะ
急がないとや。
ทำไม ทำไมแบบ บันไดทำไมไม่สุ่มให้แบบว่าแบบทำทีเดียวสิบใบไปเลยอ่ะจะได้แบบสุ่มมีโอกาสได้มากกว่าใช่ไหมฮะ ฮีวาดาเนะเฮ้ย
平和だね。
เอาเลยฮะ เนี่ย มันลุ้นมากๆอ่ะไอตอนเย็นเนี่ย ถ้าแบบเป็นสีแดงก็โอเคนะ มันก็ต้องลุ้นนะฮะถ้าไม่สีแดงอ่ะ
高密度のエネルギーを検出しました。
สีแดงไหมสีแดงไม่แดงครับผมต้องลุ้นตรงเนี้ย
急がないとヤバそうだ。
ว่าได้แค่สีทองจริงๆนะ
このオーラはな
ว่าสีทอง โอเค
おいおい、これって。
สีลุงไหม ไม่ได้ครับผมได้สีทองแน่นอนนะ โอเคผมได้ริมูรุนะฮะ โอเคผมก็ได้ริมูรุมาเพิ่มเลเวลนั่นเองนะครับผมเป็นริมูรุมืดนั่นเองนะครับ โอเคมา ฮีวานาเนะ
平和だね。
告、高密度のエネルギーを検出しました。
เพิ่มไหม ไม่น่าจะเพิ่มผมว่าคงไม่ได้แหละนะ โอ้โห น้องก๊อบลี่นะครับ มา
平和だね。
อีวาดาเนะ
告、高密度のエネルギーを検出しました。
ยังไงก็ไม่ได้ ริมูรุอีกแล้วเหรอ โอ้โหชิบหาย เอาฮาใช่ไหมอีกสองใบครับผมอีกตัวสองใบเท่านั้นนะครับ อ่า
平和だね。
เอาเอาให้ลุกอีกแล้วเหรอปวดหัวมากครับผม
告、
แดงแดง
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงหน่อย แดงหน่อยแดงหน่อยแดงไม่แดงครับผมต้องลุ้นตรงนี้ฮะ
急がないとヤバそうだ。
ออร่าออร่าออร่าสี สีสีสีรุ้งไหม
このオーラは。
อืมสีทองแล้วนะสีทอง เออ
おいおい、これって。
สีลุง สีลุงสีลุงสี ไม่ลุงครับ ได้โซเอครับผมนะฮะโอ้ยก็โซเอธาตุลมนะครับและตัวสุดท้ายครับผมที่จะใช้สุ่มตอนนี้ครับผมถ้าไม่ตอนเย็นก็คือปล่อยไปเลยฮะ โอเคผม
平和だね。
อีวาดาเน่
告、高密度のエネルギーを検出しました。
ก็ไม่ได้ครับผม ก็
急がないと。
ปะ โอ้โหได้โอเนอร์จากพนักงานนั่นเองนะฮะ
とっておきを見せてやる。これが竜の怒りだ。
โอเค ก็รู้ว่าตั๋วเนี่ย
消し飛べ
มันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ドラゴン
ถ้าตั๋วเนี่ยแบบให้สุ่มทีละใบเนี่ย มันไม่รู้เป็นการตลาดของเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ちゃんと目に焼き付けたか？
นะครับ โอเคมา เนี่ยแหละอือหือ สามร้อยเพชรแล้วตาเทพกระเด็น
平和だね。
แล้ว สว่างอีกอือหือ อือหือ
告、
แดงหน่อย
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงหน่อย แดงหน่อยแดงไม่แดงโอ้โห
急がないとヤバそうだ。
このオーラは。
สีสีลุ้งลิ้นหน่อย ทองมาแล้วทองแน่นอน
おいおい、これって。
เพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อยเพิ่มไม่เพิ่มครับผมกดไปเลยฮะ ไม่ได้ครับผมโอ้โหได้ เอสอาร์ตัวเดียวนะฮะ อ่ะผม อือหือการกดแต่ละครั้งนี่มันช่างเจ็บปวดจริงๆนะผู้ชมฮะเจ็บปวดมากเลย นะฮะ โอ้
平和だね。
โอเคครับมีลุ้นละมีลุ้นมีลุ้น มาหน่อยมาหน่อย
高密度のエネルギーを検出しました。
กรอบแดง กรอบแดง
測定不能のエネルギーを検出しました。
มาแล้วมาแล้ว
急がないとヤバそうだ。
มันต้องมาครับมันต้องมาแล้ว โอ้ยต้องมาแล้วคุณผู้ชมครับ
このオーラは。
มันต้องมาแล้วล่ะ ต้องไปรีบต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วครับไม่มาไม่ได้
おいおい、これって。
ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วนั่นแหละฮะ
やばいんじゃないか。
มันต้องมา อย่านอกเรทนะขอร้องเลยอย่านอกเรท โอ้โหได้ Milim ด้วย <laughs> ไม่ใช่ Milim เอส อาร์ เอา เอส อาร์ อือหือ ได้โปรดขอร้องทูอย่านอกเรทก็พอฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยลุ้นเว้ย ลุ้นจริงๆนะผู้ชมครับลุ้นมากๆอ่ะ อืมยังไม่มาอีกเหรอโอ้ยตายตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ยังไม่มาอีกเหรอ ยังอีกโอ้โห อึ๊บ ยังไม่มาอีกเหรอ อือหือ เอาละเสียงเสียง
誰がちびっこだ。ぶち殺されたいのか。
Milim อือหือโอ้ย ตายแป๊บ <laughs> ตายแป๊บ Milim ไม่ใช่ Milim มืดครับผม โอ้เป็น Milim น้ำอ่ะเป็นตัว support ด้วยอ่ะโอ้โห โอ้ยนะฮะก็ตอนแรกนึกว่าได้จะได้ไม่ได้โอ้โหเป็น Milim ซะงั้นน่ะโอ้โหนะครับเป็นริมริมน้ำครับผม โอเคครับผม อ๋อ
平和だね。
กลางวันอีกแล้วนะโอ้โหแบบลุ้นมากอะโอ้โหนอกเลจริงๆครับผม
高密度のエネルギーを検出しました。
สีแดงไหมสีแดงขอสีแดงไม่สีแดงครับผม
急がないとヤバそうだ。
อือหือคือน่าเสียดายมากเกรดเมื่อกี้อะโอ้โหได้ Milim ครับแต่ไม่ใช่มิลิมอะ
このオーラは。
ไม่ใช่ Milim มืดนะครับ ลุกหน่อย
おいおい、これって。
ลุกหน่อย ลุกหน่อย อือหือ skip เลยฮะ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับผม ได้ชนะไฟนะผม โอเคผมก็ พันหกเลยฮะ อือหือ บอกเลย บอกเลย ว่า
平和だね。
กลางวันอีบาดาเนะนะฮะ โอ้โห
ふんふんふん。
ทำอยู่นั่นแหละ
高密度のエネルギーを検出しました。
แดง แดง ไม่แดง โอ
急がないとヤバそうだ。
้ มาลุ้นตรงนี้อีกอะ
このオーラは。
อือหือ เพิ่ม
おいおい、これって。
เพิ่มอีก เพิ่มอีก ไม่เพิ่มกด skip ไปเลยฮะ ไม่มาครับ แต่ได้ลันก้าครับผม โอ้โหนะ นะ ไม่มาครับผม ครับ ตอนนี้เหลือแค่พันสามครับตอนนี้ หรือว่าความชิบหายมาเยือนผมแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับความชิบหายมาเยือนแล้ว เออ
平和だね。
อือหือ มาหน่อยเหอะ มาหน่อยเหอะ สีแดงจอแดง
高密度のエネルギーを検出しました。
จอแดง จอ
測定不能のエネルギーを検出しました。
มาแล้วครับ
急がないとヤバそうだ。
ได้โปรด Milim ได้โปรดมาหาเขาหน่อย ได้โปรด
このオーラは。
ได้โปรด อื
おいおい、これって。やばいんじゃないか。
ม มาหน่อย โอ้โห อันแรกเลยเหรอ
我は今後一切ラミリス様への忠誠を誓いましょう。我には守るべき主と誓いが、
โอ้ ย เบเลต้า โอเค โอเค อยู่ โอเค อยู่
それを違えさせなどさせん。砕け散るがいい、
โอเคอยู่
ダークネスカノン。
อือหือ
これが我の力です。
ได้อยู่ ได้อยู่ครับเนี่ย ได้เบเลสต้าอยู่ฮะ โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ โอ้นะก็ไม่น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย นะครับ โอ้โห ได้ไอ้พวกเคนยะเนี่ย อือหือ มา อือหือ มาแบบ ขาวมาเลยอ่ะ อืม ไอไอเด็กสเปรส อือหือ ไอพวกเด็กสเปรสนี่แบบ มารัวกันจังเลย อือหือ สีทองได้อะไรอ่ะ ได้โซเอผม ได้เบสต้าก็โอเคนะ และตอนนี้ก็ อ่ะ ถือว่าได้เป็นการสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วกันนะฮะ นะครับ ก็เอาประมาณสักสองพันแล้วกันนะครับ โอเคผม สุดท้ายครับผม โอ้โหกลางวัน
平和だね。
กลางวันแทบจะไม่อันนั้นเลยอ่ะ
高密度のエネルギーを検出しました。
ขอแดงไหม ไม่น่าจะได้ครับผม
急がないとヤバそうだ。
このオーラは。
เพิ่มหน่อย
な
เพิ่มหน่อย เออ
おいおい、これって。
เพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อย เฮ้ย ไม่มาครับผม กดไปเลย ก็ นะครับ
とっておきを見せてやる。
ถามว่าได้ไหม ก็ได้ไปริมนะครับผมนะประมาณนี้ไม่แต่ว่าเป็น
これが竜の怒りだ。
Milim ฟ้านะครับ
飛べ。
นะ ก็ได้ได้ Milim ฟ้าครับผมก็ถือว่า เป็นของอะไรนะ Protection นะครับผมนะก็ได้ Milim ฟ้าไปนะฮะ โอเคนะครับ ได้ Milim ฟ้าไปก็ นะก็
能力を開示します。
เอาเวกวิ่งไปเลย หูนึกว่า Milim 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 มืดจะมา Milim ฟ้ามาเฉย
これくらいでは満足せんぞ。
นะ มาแล้วก็ได้ นะครับลันก้า นะครับ มาเพิ่มอีกนะ
能力を開示します。
แต่ลันก้ามาเพิ่มอีก
力を試しに行ってくるとしよう。
อือหือ นะบอกเลยว่าบอกเลยว่าต้อง level up นะฮะ อือหือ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 
さらに主のお役
โอเคแล้วก็ได้ลำลิสครับผม ก็ถือว่าได้ตัวมืดโอเคอยู่นะนะก็ได้โอเคอยู่ครับผมก็
能力を開示します。
ที่จริงได้บิลิมมืดนะ เอาไปแปดสิบอะเรียกแปดสิบไปเลยนะฮะ แปดสิบกันเลยพี่น้อง เมื่อไหร่จะหมดสักทีวันนี้ <laughs> โอ้โหโคตรยาวเลย โอเคครับผม แล้วก็ ability ครับผม release ก็
少し強くなれたようです。
ใส่ให้หมดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผม โอเคนะ ยัดไปหมดครับผม
これでさらにお力になります。
อ่า โอเค
才能解放完了しました。
นะครับ แล้วก็ไปปลดล็อกขั้นที่สองครับผม ปลดให้หมดฮะ
これでさらにお力になります。
โอเค
才能解放完了しました。
นะก็คือเลเวลแปดสิบเนี่ยจะได้ถึงขั้นที่สี่ครับผม ส่วนขั้นที่ห้าก็ต้องอัพเลเวลมาให้ให้เต็มมาฮะประมาณนี้
これでさらにお力になります。
อือหือ ไม่ถึงครับผม ไม่เป็นไร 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 ก็เดี๋ยวไปเก็บเก็บแล้วกันนะฮะ ก็ของลำลิสเนี่ยนะครับ skill เนี่ยก็คือ เปลี่ยนโซน protection นะครับผม เป็น Soul Secret นะครับผมนะเปลี่ยนจากฟ้าเป็นเหลืองกันเองนะครับผม แล้วก็ เอ่อเพิ่ม Soul Gauge Secret Grade เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Shadow Rush นะก็คือเพิ่มเอ่อ การ์ดนะครับผมทะลุเขาเรียกว่า เพิ่มป้องกันการ เพิ่มเจาะเกาะ ให้แก่พวกเราทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ เพิ่มเอ่ออัตราการเจาะเกราะด้วยนะครับนะการ protection นะผมนะก็คือป้องกันการเจาะเกราะแล้วก็การเจาะเกราะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะโอ้โหนี่เน้นเจาะเกราะนี่หนาลำดิสเนี่ยนะครับนะก็เอ่อเอ่อเจ๊แกเขาเน้นสมุดนะฮะนะครับก็เป็นเมจิกนั่นเองนะผมนะก็ถือว่าไม่ได้อ่ะโอ้น่าเสียดายมากเลยครับผมนะเราก็เก็บไปเลยครับผม
告。
นะโอเคครับประมาณนี้ฮะโอเคผมก็ถือว่าออกยากนะ
とっておきを見せてやる。
ออกยากครับผม นะประมาณนี้ครับผมค่อนข้างยากนะแต่ถ้าได้ก็ถือว่าโอเคอะนะผมแต่ว่าโอ้โหนะถ้าสุ่มก็คงไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ก็ได้ครับผมนะถ้าใครชอบไปลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมนะครับสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับฮะอะไรนะใจสุ่มเหรอให้สุ่มหมดเลยเหรอมีแค่พันเพชรนี่นะเอาเอาอะไรเอาจริงดิเอาป่ะเอานะอ่ะโอเคผมก็ได้นะถ้าได้ก็โอเคถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสุ่มแม่งให้หมดเลยนะฮะปรากฏว่าจะได้ไม่ได้ครับผมเกลือให้สุดและหยุดอยู่ที่ Milim นะฮะบอกเลย
平和だね。
อ่า ตอนเย็นนะฮะตอนเย็นครับผม
告。高密度のエネルギーを検出しました。
ต้องแดงฮะ แดงไหมไม่แดงครับผม
急がないとヤバそうだ。
นะ บอกเลยว่า
このオーラは。
ไม้บด มาครับ
な
ลุกมาลุกมา
おいおい、これって。
ลุกมาไม่มาผมกดทิปไปเลยนะครับผมไม่มาไม่เป็นไรครับผมโอ้ได้โอ้กาบิรุนะครับได้ตัวใหม่ด้วยครับผมบอกเลยว่าอีกสามตาผมเอาให้สุดครับผมบอกเลยว่าเอาให้สุดนะฮะเกลือคือเกลือดิ
平和だね。
นะเกลือคือเกลือครับผมจัดไป
告。高密度のエネルギーを検出しました。
จะมาแดงไหมจะมาแดงไหมไม่มาครับผม
急がないとヤバそうだ。
นะมาลุ้นตรงนี้ฮะตรงออร่าครับผม
このオーラは。
อือหื อ
な
อือหือ
おいおい、これって。
อือหือไม่มาครับผมโอ้ยนะครับผมก็ไม่มาจริงๆนะฮะแต่ Milim มันมานะแต่ไม่ใช่ Milim นี้ฮะโอเคผมนะครับอีกสามรอบสุดท้ายผมเป็นกระจายให้ด้วยนะครับผมเกลือให้สุดฮะบอกเลยว่าเกลือให้สุดนะผมสามสองหนึ่งจัดมามา
平和だね。
มาเกลือให้สุดครับผม
告。高密度のエネルギーを検出しました。
ถ้าแดงก็ต้องแดงแดงมาเลยไม่แดงครับผมบอกเลยว่าเกลือที่สุดนะฮะเกลือเรียบร้อยนะฮะ
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
อือหือ ไม่ อือหือมา
おいおい、これって。
ไม่มานะ ก็กด skip ไปแล้วผม ไม่มาจริงๆครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าได้ นะครับ
とっておきを見せてやる。
ไม่ได้อะนะครับ ถ้า test ก็คือต้องใช้สองร้อยนั่นเองนะฮะ
これが竜の怒りだ。
ประมาณนี้ นะครับ
消し飛べ
นะ ก็เดี๋ยวพอ
ドラゴンノ
ถ้าเก็บเพชรไปเรื่อยเนี่ยก็คือจะสุ่มไปเรื่อยแล้วกันนะครับผม
バ。
โอเคผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผม กับวันนี้กับความเกินดี ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ